ก่อนจะไปรับชมคลิปกันทุกคนรู้ใช่ไหมว่าต้องทำอะไรกันบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพวกเรานะครับ ศึกใหญ่ของหนึ่งในอีเวนต์สำคัญของเรื่อง Invincible กำลังคืบคลานเข้ามาทุกที เมื่อเล็กซ์ทุ่มเวลาของเขาทั้งหมดเพื่อสร้างอุปกรณ์ข้ามมิติให้กับมาร์ค โดยทุกคนหารู้ไหมว่าเจตนาในการเดินทางข้ามมิติครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่การช่วยมาร์คตามไปจัดการกับแองสตอมเลวีเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเล็กซ์มีจุดมุ่งหมายอื่นแอบแฝงแบบลับๆอยู่ด้วย และมันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องราวนี้เลยโดยในช่วงนี้เนี่ยเล็กซ์จะเรียกมาร์คให้มารวมตัวที่ฐานของ Guardian of the Globe บนดวงจันทร์เพื่อเตรียมพร้อมจะเดินทางข้ามมิติครั้งสำคัญกัน เราจะเห็นว่าอีฟก็ตามมาร์คมาด้วย แต่ไม่ใช่มาเพื่อไปมิติอื่นด้วยกันหรอกนะครับ แต่เธอมาเพื่อห้ามมาร์คต่างหากการเดินทางข้ามมิติเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความถี่ของคลื่น ฉันน่ะพยายามปักหมุดจนเจอว่าแองสตอมเดินทางข้ามมิติครั้งล่าสุดที่ไหนเรียบร้อยและอุปกรณ์ที่ฉันสร้างขึ้นมา มันจะช่วยจูนคลื่นความถี่และเปิดประตูมิติพาเราเดินผ่านเข้าไปได้แบบที่แองสตอมใช้พลังของเขาเล็กซ์นั้นอธิบายหลักการทำงานของไอเทมชิ้นนี้ และเลือกจะพาเราข้ามไปยังจุดตกเดียวกับที่เราอยู่ในตอนนี้ คืออยู่นอกเหนือวงโคจรโลก เราจะได้มีเวลาคิดทบทวนกันว่าจะเอายังไงกันต่อหลังข้ามไปถึงฝั่งนั้น หลักๆคือให้เรามีทางหนีที่ไล่ไว้ก่อน เวลาเจอเหตุไม่คาดคิดในฝั่งนั้นนั่นแหละ ว่าจบปุ๊บพี่แกก็จะขอตัวไปสวมชุดก่อน ระหว่างนี้มาร์กก็เลยจัดการเคลียร์ตัวเองกับอีฟให้เรียบร้อยก่อนออกเดินทาง เพราะหลังจากขอบคุณในความทุ่มเทของเล็กซ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยมาร์กก็ต้องมาเจอการสกัดดาวรุ่งอีกครั้ง เพราะยังไงอีฟก็ไม่อยากให้มาร์กต้องไปเสี่ยงที่มิติอื่นอีก ลองทบทวนดูดีๆตอนนี้ก่อนจะสายเกินไปเถอะ แต่ถึงงั้นมาร์กก็ยังยืนยันว่าเขาจะต้องไป ฉันน่ะต้องทำจริงๆนะอีฟ ฉันอยากจบเรื่องราวนี้สักที ซึ่ง keyword คำนี้แหละครับ จบเรื่องจบราว เป็นประโยคที่สาวเจ้ากังวลที่สุดเลย เธอจำไม่ได้เหรอ ล่าสุดที่อแมนด้ากับเล็กซ์ตั้งใจไปจบเรื่องราวที่มิติแฟกซันกันน่ะ สุดท้ายมันลงเอยยังไง พวกเขาติดอยู่ที่นั่นหลายเดือนเลย แถมยังกลับมาพร้อมกับอายุที่มากขึ้นตั้งเจ็ดปีนะมาร์ค เจ็ดปีเลยนะเธอไม่รู้หรอกว่าข้ามไปที่นั่นเธอจะเจอกับอะไรบ้าง อย่างแย่สุด ถ้าไอเทมของเล็กซ์แบตเตอรี่หมดล่ะ เธอจะติดอยู่ที่นั่นตลอดกาลเลยนะ ซึ่งที่อีฟพูดมามันก็ค่อนข้างจะมีเหตุผลและก็ครบถ้วนหมดจดในตัวเองอยู่แล้วนะครับ เธอเป็นห่วงมาร์คจริงๆ เพราะภารกิจนี้มันอันตรายมากๆ และมีเปอร์เซ็นต์เสี่ยงที่มากกว่าสำเร็จซะอีกทว่าสุดท้ายห้ามยังไงก็ไม่อยู่แล้วแหละครับ มาร์คยืนยันว่าเขาจะต้องไปอยู่ดี หนึ่งเลยนะอีฟ เรื่องที่เธอว่ามาจะไม่มีทางเกิดขึ้น ส่วนข้อสอง ฉันต้องจัดการเรื่องนี้จริงๆ แองสตอมเลวี่มันจะบุกมาหาเราอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ มันรู้ว่าฉันคือใคร อยู่ที่ไหน จะทำอะไรให้ฉันเกิดรู้สึกเจ็บปวดแสนสาหัสได้ เธอลืมไปแล้วเหรอ และใช่ ฉันต้องจบเรื่องราวนี้ด้วยตัวเอง สุดท้ายอีฟก็เลยไม่รู้จะห้ามยังไงแหละ เธอรู้สึกแย่มากๆที่มาร์คกลับคิดอะไรไม่ได้เลย แถมยังมา make fun เห็นว่าเป็นเรื่องตลกอีกที่อีฟดูจะเครียดกว่าคนที่ต้องแบกทุกสิ่งเอาไว้บนบ่าอย่างเขา แต่ตัวเองเนี่ยกลับลืมไปว่าคนที่ต้องแบกความกดดันมหาศาลนั้นคืออีฟ ไม่ใช่เขานะอีฟกำลังตั้งท้องอยู่เรากำลังจะสร้างครอบครัวกันและถ้าเธอต้องสูญเสียมาร์คไปตอนนี้ลูกจะทำยังไงล่ะเรากำลังจะมีครอบครัวสุขสันต์ด้วยกันนะแต่หัวหน้าครอบครัวกลับหมกมุ่นอยู่กับการแก้แค้นทั้งที่วายร้ายตัวนั้นบอกว่าตัวเองกลับใจไปแล้วแท้ๆสถานการณ์ที่น่าอึดอัดนี้เป็นใครก็ต้องเครียดอยู่แล้วแหละครับลองคิดดูว่าถ้าเราเป็นมาร์คหรือเป็นอีฟในตอนเนี้ยก็คงทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันแหละเหตุวิวาทะรอบนี้ดูจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆครับเมื่อมาร์คคุมสติตัวเองไม่อยู่และเริ่มก้าวล่วงครอบครัวด้วยการเห็นทุกอย่างสำคัญกว่าคนรักตรงหน้าเธอฟังนะอีฟเราเถียงเรื่องนี้กันมาหลายรอบแล้วทั้งวันทั้งคืนมันก็ไม่จบหรอกฉันว่าปัญหาจริงๆอ่ะมันอยู่ที่ตัวเธอนั่นแหละที่วิ่งไปวิ่งมาคิดนู่นคิดนี่แต่ตัวเองกลับไม่ทำอะไรเลยพลังก็ไม่มีแต่ฉันเนี่ยสิแบกทุกอย่างอยู่คนเดียวทุกวันทุกคืนเทียบกับเธอมันคนละเรื่องเลยนะเท่านั้นแหละครับอีฟก็ฉุนขาดขึ้นมาทันทีประโยคนี้มันแรงมากๆนะเมื่อเราพูดกับคนที่รักแต่มาร์กเองก็ยังไม่หยุดและต่อว่าอีฟต่อก่อนจะหยิบเรื่องที่เขาไปปราบเอเลี่ยนมามีทั้งปราบศัตรูจากมิติอื่นนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดทั้งที่มันไม่จำเป็นต้องหยิบมาพูดให้ความสัมพันธ์มันร้าวฉานด้วยซ้ำเพราะที่อีฟไปช่วยไม่ได้ก็เพราะเธอถูกห้ามใช้พลังไงไม่งั้นลูกจะเป็นอันตรายให้ตายเถอะมาร์คเธอพลาดอะไรของเธอเนี่ยลืมไปแล้วเหรอต่อสู้กับ conquest ใครตามมาช่วยอย่าทำเป็นไร้เดียงสาหน่อยเลยมาร์คเคสเนี้ยนายอ่ะหมกมุ่นจนเกินไปจนไม่ลืมหูลืมตายอมรับตัวเองบ้างเถอะอีฟโต้กลับด้วยประโยคสุดจะเจ็บทวีความเดือดให้กับมาร์คมากขึ้นไปอีกจนคนอ่านเริ่มท้อเหมือนกันแหละที่ตัวหนังสือมันจะเยอะแยะอะไรขนาดนี้เออใช่ฉันน่ะหมกมุ่นเกินไปเองแหละเว้ยแต่ทั้งหมดอ่ะมันก็เพื่อให้เธอปลอดภัยไงฉันพยายามจะหยุดไอ้คนที่มันจะตามมาล่าลูกของเราครอบครัวของเราเธอรู้ตัวไหมว่าเธอกำลังจะทำมันพังอ่ะความอันตรายจ่อใกล้ตัวเราตลอดเวลาแต่เธอก็ยังเลือกจะมาขวางเธอบ้าไปแล้วเหรออีฟกลับไปนั่งคิดดูใหม่เถอะว่าเรื่องเนี้ยมันสำคัญขนาดไหนเธอเนี่ยก็เป็นเอามากเหมือนกันนะคิดว่าฮอร์โมนสวิงแล้วจะทำอะไรกับฉันก็ได้เหรอเพราะงั้นหลีกทางไปซะแล้วเธอจะขอบคุณฉันที่หลังตอนจบเรื่องนี้คอยดูไว้เลยคำพูดของมาร์คที่หยิบเรื่องคนท้องแล้วก็เรื่องฮอร์โมนไม่ปกติมาพูดเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราไม่ควรพูดกับคนที่รักที่สุดแหละแต่มาร์คที่สติแตกก็ทำลงไปจนอีฟทนไม่ไหวตบหน้าเขาไปทีหนึ่งแล้วเดินหนีไปเลยพร้อมอวยพรกับเล็กซ์ด้วยว่าขอให้สนุกล่ะแน่นอนว่ามาร์คไม่ได้รู้สึกถึงความเจ็บทางร่างกายหรอกครับเขาแทบไม่รู้สึกด้วยซ้ำแต่ทว่าภายในจิตใจของร่างที่คงกระพันเนี่ยสิมันเจ็บจี๊ดบาดลึกเข้าไปถึงทรวงจนมาร์คเองเหมือนจะเริ่มคิดได้ว่าตัวเองไม่ควรพูดอะไรแบบนั้นออกไปเลยแต่สุดท้ายก็ยังเลือกจะออกเดินทางอยู่ดีเพื่อจบเรื่องราวของเขากับแองสตอมเลวีเป็นครั้งสุดท้ายเออเธอดูไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่นะนายจะเลือกการเดินทางออกไปก่อนไหมล่ะเล็กซ์ลองเสนอดูแต่มาร์คยืนยันว่าเราจะไปกันเดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงเราก็กลับมาแล้วตอนนั้นค่อยไปง้ออีฟก็ได้เอาล่ะถ้างั้นพร้อมนะเราไปลุยกันเล็กซ์ใช้ไอเทมของเขาที่คล้ายกับปืนข้ามมิติของเรื่องบางเรื่องเปิดประตูมิติสีเขียวขึ้นมาและเดินเข้าไปพร้อมกับ Invincible ชั่วพริบตาโรบอทกับ Invincible ก็ข้ามมายังอีกฝั่งบนวงโคจรของโลกสำเร็จ ทั้งคู่ช่วยกันมองว่าจะเอายังไงกันต่อดี แต่สิ่งแรกที่เห็นเนี่ยก็เล่นเอาขนลุกซู่กันหมด เพราะตรงหน้าพวกเขาคือยานรบวิลทรัมเกือบสิบลำที่ประจำการอยู่นอกโลก บ่งบอกชัดเจนว่าในมิตินี้พวกวิลทรัมยังอยู่กันเพียบ ไม่ได้ร่อยหรอแบบมิติหลักของพวกเรา แถมพอเข้ามายังชั้นบรรยากาศของโลกเล็กซ์ก็สแกนดูเพิ่มเติม และพบว่ามิตินี้เหมือนว่ามาร์คเกรสันจะขึ้นมาเป็นผู้นำของโลกนะ มาร์คคนหลักเราก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่า อ๋อ มันมีครั้งหนึ่งที่แองสตอมเลวีมันเคยพูดถึงว่าจะช่วยหามิติที่มาร์คตัวร้ายขึ้นเป็นจักรพรรดิได้นี่หว่า เพื่อแลกกับการมาถล่มมิติของมาร์คคนหลัก แบบนี้ก็แปลว่าที่นี่เจ้าโมฮอคอินวินซิเบิลมันเป็นผู้นำวิลทรัมอย่างนั้นน่ะเหรอ ตรงนั้นน่ะไม่มีใครรู้หรอกว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง แองสตอมมันจะยอมหามิติให้โมฮอคเป็นผู้นำง่ายๆเหรอ คงไม่น่าจะใช่ แต่ที่รู้ๆคือโรบอทเห็นจากข้อมูลที่สแกนมาแล้วว่าโลกใบนี้ณตอนนี้ได้ตกอยู่ในอาณานิคมของวิลทรัมไปเรียบร้อยแล้ว และมีศูนย์กลางอยู่ที่วอชิงตันดีซีจะบุกไปเลยก็คงเสี่ยงมากๆ ซึ่งพอหลังจากวางแผนกันเนี่ยมาร์กเองก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะบุกไปที่นั่นเพื่อถ่วงเวลาให้ ส่วนโรบอทอ่ะก็วางแผนอ้อมไปทางนั้นทางนี้ และรักษาอุปกรณ์ข้ามมิติเอาไว้ให้ดี แต่ว่ายังไม่ทันที่จะได้วางแผนอะไรกันแบบเป็นชิ้นเป็นอันเลย อยู่ๆเสียงที่คุ้นเคย และไม่น่าจะเป็นไปได้ที่สุดดันดังขึ้นมาอยู่ข้างหลังพวกเขาซะงั้น และเสียงเสียงนั้นจะเป็นเสียงแห่งความสะพรึงที่มาร์คไม่อยากเจอที่สุดเลย ชิปหายแล้วไงล่ะครับ เพราะเสียงที่ว่ามันคือเสียงของโจทก์เก่าคู่รักคู่แค้นของมาร์ค conquest ได้ปรากฏตัวขึ้น และสั่งให้ทั้งสองตามเขาไปที่ศูนย์บัญชาการของผู้นำหรือไม่งั้นก็ตุยกันอยู่ที่นี่นั่นแหละ conquest จากจักรวาลนี้ที่ยังอยู่ได้ประกาศชัดต่อทั้งคู่ทำให้มาร์คกับเล็กซ์ไม่มีทางเลือก ถ้าไม่อยากให้มันมีเรื่องมีราว และต้องต่อสู้แบบเปลืองแรงเสียเปล่าเนี่ยก็ต้องยอมตามน้ำไปแต่โดยดีนั่นแหละครับที่นี่เราจะเห็นว่าเพนตากอนที่ควรจะเป็นฐานของ จี ดี เอ และนำทัพโดยเซซิลสเตทแมนมันกลับถูกเปลี่ยนให้เป็นฐานทัพของวิลทรัมที่นำโดยมาร์คเกรสันแทน และระหว่างเดินทางเข้ามาที่นี่ทั้งคู่ก็จะเจอกับวิลทรัมหน้าคุ้นมากมายหลายคนเลย หลักๆก็นายพลคลิกจากมิตินี้นี่แหละจนในที่สุดเราก็เดินเข้ามายังห้องข้างในสุด และได้เจอกับมาร์คที่นำทัพวิลทรัมอยู่ตอนนี้สักที ซึ่งหมอนั่นก็ไม่ใช่มาร์คคนไหนแล้วครับ มันคือโมฮอคอินวินซิเบิลตามที่เราคาดการเอาไว้นั่นแหละ conquest ได้ส่งตัวทั้งสองให้กับจักรพรรดิเพราะคิดว่าเป็นสมุนของ thragg จอมกบฏ แต่โมฮอคที่ห้อมล้อมไปด้วยฮาเร็มของอะตอมอีฟก็สั่งให้ปล่อยตัว เพราะเรารู้จักกัน แถมยังมาขิงกับมาร์คอีกด้วยนะ ว่าเขาเสียอีฟของตัวเองไป ก็เลยต้องหาอะไรมาเติมเต็มกันหน่อย ด้วยการจัดฮาเร็มของอีฟแบบนี้ซะเลยเนี่ย แต่เรื่องนั้นมันไม่ได้สำคัญเท่ากับสิ่งที่เขาจะพามาร์คกับเล็กซ์ไปดูหรอกครับ จริงๆพี่แกจะพาไปเยี่ยมชมอาณาจักรของตัวเองนะ แต่มาร์คไม่ได้สนเลย เขาสนแค่ว่าโมฮอคทำอะไรกับแองสตอมไปบ้าง เพราะมันอันตรายมากๆที่ยังปล่อยหมอนั่นมีชีวิตอยู่ แต่โมฮอคมันก็พูดจาอ้อมไปอ้อมมาอยู่ได้ ยิ่งสร้างความขุ่นเคืองให้กับเล็กซ์ที่ปกติเขาก็เหม็นหน้า Invincible อยู่แล้ว แต่สุดท้ายโมฮอคก็เฉลยว่า แองสตอมนั้นยังไม่ตุยเขายังอยู่ และก็ได้พาทั้งคู่ไปหาหมอนั่น หากแต่ว่าถึงจะยังมีชีวิตอยู่ แต่กลับอยู่ในสภาพที่ไม่น่ามองสักเท่าไหร่เลย มาร์คที่ได้เห็นสภาพของแองสตอมที่ถูกจับตรึงเอาไว้ และถูกเอาเครื่องไม้เครื่องมือระโยงระยางเต็มไปหมดมาสูบสมองของเขา เล่นเอามาร์คเอง ถึงจะเหม็นขี้หน้ามันสักเท่าไหร่ เห็นภาพนี้ไปก็ถึงกับขนลุกเหมือนกัน นี่มันอะไรวะเนี่ยโมฮอคก็เลยอธิบายเพิ่มเติมว่าแองสตอมอ่ะมันฉลาดนะ แต่ดันโง่ที่ไม่ยอมให้ความร่วมมือดีๆ มันสัญญากับฉันแล้วว่าจะหามิติที่ฉันขึ้นเป็นผู้ปกครองให้ แต่กลับผิดสัญญาบิดกันแบบคมๆ ฉันก็เลยจับมันมาทำแบบนี้ ให้มันรู้สึกเจ็บปวดหนักหนาสาหัสสุดๆ แต่มันก็ยังคงไม่ให้ความร่วมมือจนกระทั่งฉันมาเจอวิธีที่จะดึงศักยภาพของมันออกมาใช้จนได้ ฉันน่ะระดมพลเหล่านักวิทยาศาสตร์เทพๆหลายคน หาวิธีดึงพลังของหมอนั่นมาใช้ จนฉันมาถึงจุดนี้ได้นั่นแหละ แถมโมฮอคยังบอกอีกว่าเขาจะยังเก็บแองสตอมเอาไว้ใช้ประโยชน์ต่ออีก ตราบใดที่หมอนี่ยังพอช่วยอะไรได้ ฉันก็จะเก็บมันไว้แบบนี้แหละ แน่นอนว่าการกระทำของโมฮอคมันโหดร้ายผิดมนุษย์มนามากๆครับ จนมาร์คมีอาการออกมาเลย ซึ่งพี่แกก็รู้ทันแหละว่ามาร์คมาที่นี่ก็เพื่อมา make sure ว่าแองสตอมจะไม่มีชีวิตอยู่แล้ว ซึ่งก็ใช่ครับ มาร์คก็ยอมรับตรงๆว่าไม่ได้มาเพื่อจะจับมันทรมาน แต่มาเพื่อจบเรื่องจริงๆ แต่โมฮอคเองก็เริ่มเล่าถึงช่วงเวลาที่เขาถูกแองสตอมส่งไปมิติทะเลทราย ก่อนที่เหล่า Invincible ชั่วร้ายจะเริ่มอดอยากและกินกันเอง พวกเขาอ่ะได้เล่าถึงเรื่องกันและกันให้ฟังด้วยว่าทำไมถึงตัดสินใจมาร่วมงานกับแองสตอมและอะไรที่เปลี่ยนให้พวกเขากลายเป็น Evil Invincible ซึ่งเหตุผลหลักๆของแต่ละคนเลยที่เหล่ามาร์คกลายมาเป็นตัวร้ายเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับ มันก็เพราะพ่อของพวกเราโนแลนนั่นแหละที่คอยสอนให้เราอยู่เหนือพวกมนุษย์ และเบิกเนตรให้เรารู้ว่าพวกเราแม่มเป็นใคร แต่ฉันขอเดานะว่าเรื่องแบบนี้คงไม่เกิดขึ้นกับนายหรอกใช่ไหม เพราะนายมันดูเป็นคนดีเกินเหตุ แต่ฉันก็อยากให้นายตาสว่างสักทีว่าพวกเราเหนือกว่ามนุษย์มากๆ พวกเราสามารถปกครองพวกนั้นได้ รู้แบบนี้แล้วนายจะยังโง่ไปช่วยพวกมันอีกทำไมล่ะวะ เสียเวลาเปล่านะพวก นายจะสู้เพื่อพวกมนุษย์ไปทำไมอ่ะทำไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลย นายต้องทำให้พวกมันหันมาเทิดทูนนายเหมือนกับพระเจ้าแบบพวกฉันสิ อันเนี้ยถึงจะถูก มันไม่มีหรอกจักรวาลไหนที่ Invincible จะเป็นคนดีแบบที่แองสตอมเลวี่มันพูดน่ะ Invincible ทุกคนเกิดมาเพื่อชั่วร้าย ซึ่งสิ่งที่โมฮอคร่ายยาวมาขนาดเนี้ยเอาจริงๆ ถือเป็นหลักฐานมัดตัวอย่างแน่นหนาเลยว่าพวก Invincible ส่วนใหญ่ล้วนไม่ใช่คนดีแน่นอนครับ ด้วยพลังอำนาจเอ่ย ด้วยสิ่งที่ถูกสอนมาเอ่ย หลายๆ อย่างบอกบอกว่าพวกเขาไม่ควรจะมาเป็นฮีโร่บนโลกด้วยซ้ำ แถมการทำแบบที่โมฮอคทำกับโลกใบนี้ และสิ่งที่ทำกับแองสตอมเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจ มันไม่น่าจะใช่วิธีที่มนุษย์เขาทำกันแล้ว มันเกินขอบเขตไปมากๆ แถมพวกที่ได้ชื่อว่าเป็นฮีโร่อย่าง Invincible กลับมาทำเรื่องชั่วร้ายแบบนี้ได้ยังไง สิ่งสิ่งนี้ทำให้เร็กซ์รู้สึกแย่มากๆ และคิดถูกมาตลอดว่าพวก Invincible มันก็เป็นพวกป่าเถื่อนชั่วร้ายและไม่ควรจะมีอยู่ด้วยซ้ำความคิดที่เขาไตร่ตรองมานานเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นเหมือนระเบิดเวลาที่กำลังนับถอยหลังเรื่อยๆและตอนนี้แหละครับแผนที่เขาวางเอาไว้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นมันเป็นแผนที่ไม่มีใครคิดว่าเขาจะทำฉันต้องขอโทษจริงๆนะแต่ตอนนี้ฉันมั่นใจแล้วว่าฉันต้องเป็นคนลงมือเองว่าจบปุ๊บโรบอทในท่าทีที่ดูก็รู้ว่าเขาเอาจริงได้เปิดคลื่นเสียงโซนิกความถี่ต่ำที่เป็นอันตรายกับเหล่า Invincible ที่ประสาทการได้ยินนั้นไวมากๆจนเริ่มทรุดกันลงไปทั้งคู่ซึ่งอาวุธนี้เนี่ยพี่แกต่อยอดมาจากไอเทมที่เซซิลใช้ด้วยนะมันก็เลยจะเป็นไอเทมที่เทพกว่าปกติก่อนจะจัดการกับเหล่านักวิทย์ที่คุมโปรเจกต์นี้ทิ้งและใช้ระเบิดลูกจิ๋วยิงเข้าปากโมฮอคไปเพื่อให้มันทำปฏิกิริยากับเครื่องในของพี่แกยังไงซะถึงร่างกายภายนอกจะแข็งแกร่งดุจเหล็กกล้ามีความคงกระพันแต่เนื้อในยังไงก็ยังอ่อนแอไม่ต่างกับมนุษย์หรอกว่าจบระเบิดลูกนั้นก็เริ่มทำงานและทำให้โมฮอคเริ่มสำลักน้ำแดงออกมาและไม่กี่อึดใจแหละครับร่างกายเนื้อในของเขาก็เริ่มฉีกขาดก่อนจะตูมโมฮอค Invincible ถูกจัดการโดยโรบอทเละเป็นโจ๊กก่อนที่เขาจะควักอาวุธออกมาและตามไปเก็บแองสตอมต่ออีกคนเพื่อหยุดความทรมานของหมอนั่นและก็เพื่อปิดเส้นทางการเดินทางข้ามมิติลงให้เหลือแค่ตัวโรบอทเองเท่านั้นที่ตอนนี้สามารถเดินทางข้ามมิติได้เพียงคนเดียวในจักรวาลระหว่างนี้มาร์คเองก็จะขอร้องให้โรบอทช่วยหยุดปล่อยคลื่นโซนิกสักทีได้ไหมแล้วเรามาคุยกันแต่ด้วยความที่เขาเห็นอะไรมาเยอะแยะมากมายและรู้จักมาร์คเป็นอย่างดีก็ไม่ยอมหยุดให้หรอกครับฉันว่าฉันก็ไม่ได้โง่นะมาร์คเรารู้จักกันมานานเขียนหน้าประวัติศาสตร์ด้วยกันมาก็เพียบฉันรู้ว่าเรื่องนี้ทำนายสับสนไม่น้อยแต่นายต้องปล่อยให้ฉันลุยนะฉันเนี่ยเรียนรู้อะไรมาเยอะตอนที่อยู่มิติแฟลกซันฉันกับมอนสเตอร์เกิร์ลอยู่ที่นั่นนานกว่าที่พวกนายจะเข้าใจมันนานพอจะทำให้พวกเรารู้จักตัวเองมากกว่าที่พวกนายรู้จักซะอีกแต่ฉันน่ะเลือกจะบอกว่าหายไปแค่เจ็ดปีของที่นั่นเพื่อไม่ให้คนที่นี่มีคำถามที่น่ารำคาญมากกว่าโรบอทบอกต่อว่าเขามี plan ที่ยิ่งใหญ่ที่กำลังจะลงมือและมาร์คไม่ได้อยู่ในแผนนั้นแต่ก็วางใจได้ยังไงเขาจะไม่จัดการกับมาร์คหรอกแต่ก็จำเป็นต้องทิ้งเขาไว้ที่มิตินี้คงจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วเพราะแผนแผนนี้ของเล็กซ์มาร์คจะไม่ยอมให้เขาลงมือแน่ๆก่อนจะยอมรับกันตามตรงว่าสิ่งที่มาร์คกับไดโนเสาร์จะเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้นเนี่ยมันเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะแม้จะขัดกับหลักที่เล็กซ์จะทำแต่การมองไปในทางบวกร่วมกันก็ทำให้เขาเกิดประทับใจในตัวมาร์คขึ้นมาไม่น้อยเลยทีเดียวและถึงกับอดคิดไม่ได้ว่าถ้าได้มาร์คมาร่วมทีมในแผนนี้ก็คงจะดีแต่หลังจากได้เห็นศักยภาพของมาร์คที่นี่ปุ๊บแบบนี้คงไม่น่าจะใช่และ Invincible ไม่ควรขึ้นมาเป็นผู้นำของใครพวกนี้มันชั่วร้ายจริงๆและใช่แล้วผู้นำที่ว่าผู้ที่จะมาเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้มีแค่ฉันเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นตอนนี้โรบอทหรือว่าเล็กซ์ของเราเรียกว่ากู่ไม่กลับแล้วละครับเขาบ้าอำนาจและต้องการจะมายึดครองโลกแต่เพียงผู้เดียวหลังประตูมิติปิดลง สัญญาณจะถูกตัดขาด แต่นายจะโอเคมาร์ค สิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่จะไม่ถูกแพร่งพรายออกไปข้างนอกหรอก จนถึงตอนนั้น ฉันว่านายก็คงมีเวลามากพอจะคิดหาทางเอาตัวรอดได้เอง แต่ตอนนี้ฉันขอตัวก่อนนะ ฉันต้องรีบไปทำตามแผนของฉันเล็กซ์พูดพร้อมหน้ากาก robot ที่พับลงมาปิดใบหน้าของเขา กลายเป็นสิ่งชั่วร้ายแบบเต็มรูปแบบที่โลกของเราจะจดจำไปแบบไม่รู้ลืม และพอว่าทุกอย่างจบปุ๊บเล็กซ์ก็จะเดินเข้าประตูมิติไปเพื่อทำตามแผนปริศนาที่เขาได้วางเอาไว้ ทิ้งให้มาร์คต้องอยู่กับความสับสนที่เกิดขึ้นในมิติแห่งนี้และทันใดที่ประตูมิติปิดลง คลื่นความถี่โซนิกต่ำของเล็กซ์ก็หยุดลงเหมือนกัน มาร์คก็ค่อยๆฟื้นตัวทีละนิด และลุกขึ้นมาท่ามกลางเศษซากอันโหดร้ายที่เล็กซ์ได้ทิ้งเอาไว้ มันคือสภาพของแองสตอมที่เละเทะ โมฮอคอินวินซิเบิลที่เละกว่า พร้อมกับเหล่านักวิทยาศาสตร์ที่โชคร้าย ภาพเหล่านี้ที่ไม่ชวนมองอ่ะทำให้มาร์ครู้ตัวเองแล้วว่าเขาได้ทำเรื่องผิดพลาดขึ้นอีกเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ จนถึงกับอุทานขึ้นมากับตัวเองเลยว่าชิปหายแล้วไงเป็นสัญญาณว่าการมาจบเรื่องราวของเขาในครั้งนี้ที่มันควรจะจบจริงๆ แต่ดันกลับกลายเป็นตัวจุดชนวนให้เกิดความหายนะครั้งใหญ่ต่างหากล่ะ แล้วแบบนี้มาร์คจะหาทางออกจากมิตินี้ได้ยังไง ใครจะเป็นคนช่วย และแผนการสุดเลวร้ายของเล็กซ์คืออะไรกันแน่ เราคงต้องไปติดตามพร้อมกันในอีเวนต์สำคัญของเรื่อง Invincible ต่อไปนี้กับอีเวนต์ที่ชื่อว่า Friends หรือเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนั่นเองล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เอาแล้วไง ถึงเวลาที่เล็กซ์จะกลายเป็นตัวร้ายอย่างสมบูรณ์แล้ว แต่จะว่าไปก็ไม่ได้ร้ายแบบไม่มีเหตุผลนะครับ เดี๋ยวทุกคนจะรู้เองว่าแต่ละตัวละครทำไมเขาต้องทำแบบนั้น ทำแบบนี้ ซึ่งทุกอย่างมันดู make sense ไปหมดนั่นแหละครับ ตัวละครแต่ละตัวไม่ได้ทำอะไรออกมาแบบลอยๆ อยู่ๆก็ทำ ทุกคนล้วนก็มีเหตุผลของตัวเองทั้งนั้นถึงบางเรื่องมันจะเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำสุดๆก็ตาม และนี่แหละคือเสน่ห์ที่น่าสนใจของเรื่อง Invincible แหละครับ ที่ฮีโร่ทุกคนหรือวายร้ายแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความเป็นมนุษย์ที่จับต้องได้และเข้าถึงทุกคนแบบสุดๆเลยแหละครับ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามกันต่ออย่างเหนียวแน่นนะครับ เพราะต่อไปนี้จะเข้าสู่อีเวนท์ที่ชื่อว่า Friends อีเวนท์ที่ robot ลุกขึ้นมาล้างโลกเป็นหนึ่งในอีเวนท์ที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยนะครับ เพราะเรื่องราวมันเข้มแบบเข้มโคตรๆอ่ะติดตามกันต่อไปนะครับ และก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าทุกคนชอบให้เราหยิบเรื่องราวของ Invincible มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับ และถ้าใครที่ผ่านมาดูครั้งแรกแล้วยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากติดตามให้กับพวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเนอะขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ